เราอ่ะจะทำบ่อน้ำซึ่งมินอ่ะอุ๊บมาเวลานานมากนะทุกคนตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วที่มินอ่ะยังไม่ได้ไพรทุกคนนะแต่วันนี้ถึงเวลาที่มินจะต้องมาบอกทุกคนแล้วนะคะว่าบ่อน้ำของเราจะ <laughs> ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว มาแล้วทุกคนต้องขอการทดลองน้ำอยู่ประมาณ1 ปีเท่านั้นนะฟังดีๆนะคะเพราะว่าบางส่วนเนี่ยดินมันนิ่มเพราะว่ายังมีน้ำขังอยู่นะคะอย่าเพิ่งคาดหวังในตัวมินมากนะใจเย็นๆนะขอทดลองก่อนได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะทุกคนก็จะเห็นว่ามีดินที่แบบยื่นออกมาขนาดนี้นะ ลองทายดูว่ามินจะทำอะไร
Sampeng. Bobby. Blue. Kaukui.
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birdyard Channel วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ราชบุรีมินได้เกริ่นไว้ก่อนใช่ไหมว่าเราอ่ะจะทำบ่อน้ำซึ่งมินอ่ะอุ๊บมาเวลานานมากนะทุกคนตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วที่มินอ่ะยังไม่ได้ไพรทุกคนนะแต่วันนี้ถึงเวลาที่มินจะต้องมาบอกทุกคนแล้วนะคะว่าบ่อน้ำของเราจะทำเป็นแบบไหนบ่อน้ำของเรานะคะด้านหน้าเราจะทำเป็นชายหาดชายทะเลสวยๆนะและด้านหลังเราจะทำเป็นทะเลสาบค่ะทุกคนกลายเป็น 2 in 1 เลยตากล้องก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะพามินมาเลือกต้นมะพร้าวกันที่ราชบุรีนะคะต้นไม้ของเรานั่นก็คือต้นมะพร้าว <laughs> ต้นมะพร้าวนั่นเองนะซึ่งเป็นมะพร้าวน้ำหอมก็เลยอยากจะได้ต้นมะพร้าวนะคะไปปลูกในด้านหน้าของชายทะเลชายหาดของเรานะคะวันนี้มินก็เลยลงมาที่นี่เลยค่ะราชบุรีเพื่อที่จะมาดูว่าเราจะเอาต้นไหนดีนะเดี๋ยวมินจะพาทุกคนนะคะไปดูกันว่าต้นไหนน่าจะเอาไปปลูกที่ฟาร์มของเราไปกันเถอะค่ะ ทุกคนมีหลายต้นมากๆที่นี่นะคะบรรยากาศร่มรื่นมากมินก็ชอบนะรู้สึกว่าการแต่งตัวมินนะไม่เหมาะกับการมาเลือกต้นมะพร้าวเท่าไหร่เลยนะแต่ที่ดูไว้เนี่ยสวยหลายต้นคอนเซปต์ของเราในการเลือกต้นมะพร้าวในครั้งนี้คือป้อมต้องหนานะคะแล้วก็มีขนาดตัวเล็กๆเหมือนมิน <laughs> ถ้าเราไม่เอาต้นสูงนะคะแค่นี้เราก็เก็บผลผลิตได้แล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะต้นเราจะไม่สูงมากนะคะชายหาดแบบย่อมๆนะถ้าจะสูงไปเดี๋ยวจะไม่สวยนะก็เอาแบบเล็กๆหน่อยนะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันหากันดีกว่าค่ะว่าต้นไหนที่ปิ๊งปังกับเราปะ โอ้ต้นนี้ก็สวยนะทุกคน สวยนี่ก็สวยสวยหมดเลยนะมีหลายต้นมากเลยนะเลือกไม่ถูกแล้วอะแต่ว่าจะไม่เอาต้นใหญ่มากนะเอาแบบต้นเล็กๆน่ารักนี่ข้างหลังตากล้องก็ได้นะนั่นน่ะเล็กๆน่ารักดีอะนี่ต้นนี้ก็สวยนะเห็นนะน่ารักดีเนี่ยปีนนิดนึงก็ขึ้นไปเก็บผลผลิตของเราได้แล้วนะเดี๋ยวเรามาเลือกดูเรื่อยๆนะทุกคนก็โอเคนะอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยตรงเนี้ยนะที่เขาตัดไปแล้วเนี่ยนะคะก็คือมีการขนมะพร้าวไปแล้วนะหรือว่าจะเอาต้นนี้ดีต้นนี้ผลผลิตเยอะมากเลยค่ะอุ้ยเพียบเลยมะพร้าวเอาไปปลูกแป๊บเดียวเราก็ได้กินแล้วนะเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นต้นมะพร้าวขนาดเล็กนะคะซึ่งแหมน่าจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งกว่าจะโตน่าจะประมาณ2 ปีได้นะก็ให้เขาเติบโตกันไปนะคะ ทุกคนมีมะพร้าวด้วยเยอะแยะเลยไปดูดีกว่า แล้วนี่นะคะเราก็ได้แล้วค่ะลูกมะพร้าวผลผลิตจากมะพร้าวและนี่นะผลผลิตนะคะในอนาคตเราเนี่ยจะได้แบบนี้หรือเปล่าก็คงไม่ได้นะคะเพราะว่าเรามีแค่6ต้นเท่านั้นนะแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าอยากมาอุดหนุนก็ลองมาซื้อนะคะที่ไหนก็ได้ <laughs> เนี่ยอีก feel นึงนะมาเลือกต้นมะพร้าวอ่ะเราได้เห็นแบบบรรยากาศแบบนี้อ่ะมันใช่อ่ะแล้วเวลาเห็นน้องๆเขาแบบโอ้โหเก็บมะพร้าวกันอย่างสนุกสนานตอนแรกมินคิดนะเหนื่อยแน่ๆเลยแต่เห็นแล้วมินว่าสนุกมากกว่าเหนื่อยนะทุกคนเพราะว่าน้องเขาแบบเหมือนเล่นน้ำไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีการขนส่งนะคะขนส่งโดยการใช้น้ำนะโหอันนี้เป็นแบบไอเดียที่สุดยอดมากเลยอ่ะปะกลับบ้านกันค่ะปะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว มาแล้วทุกคนระวังหน่อยนะทุกคนดูแล้ว ขออนุญาตนะคะเพราะว่าตรงนี้นะเป็นที่อะไรที่ตื่นเต้นสำหรับมินมากเลย กำลังขึ้นรถเราแล้วนะคะอู้มะพร้าวมาแล้ว มะพร้าวมาแล้วขอบคุณค่ะ โอ้มะพร้าวลูกเบ้อเร่อเลยอะดีจังเลยนี่อู้น้ำเยอะมากไม่เป็นไรค่ะเรามีหลอดค่ะพี่เขาใจดีมากเลยค่ะเขาเอามะพร้าวให้มินชิมด้วยนะคะว่ามะพร้าวเนี่ยอร่อยขนาดไหนนะต้องขออนุญาตนะทุกคน แหมเรื่องกินนี่ไม่ได้เลย <laughs> อยากกินอะ ดีงามมากอร่อยมากอะถ้าเย็นๆน้ำสดชื่นมากเลยแค่นี้ก็อร่อยแล้วอะชื่นใจมากเลยค่ะ เอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะมินก็ได้เลือกไปแล้วแต่ว่ามินยังไม่ได้ให้ทุกคนได้เห็นนะคะเพราะว่าขออุบไว้นิดนึงนะคะให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามเราให้พี่เขาเตรียมขุดนะคะขุดน้องนะคะขึ้นรถเรียบร้อยแล้วและตอนนี้เดี๋ยวมินจะพาทุกคนเนี่ยไปดูที่ฟาร์มของเราจุดที่เราจะวางมะพร้าวเนี่ยจะวางตรงไหนเดี๋ยวมินไปชี้จุดให้นะคะแล้วส่วนไหนที่เป็นทะเลสาบเดี๋ยวมินจะพาทุกคนไปดูค่ะไปกลับบ้านดีกว่า ทุกคนมาแล้วค่ะ <laughs> มาอย่างรวดเร็วนะคะตรงนี้นะคะก็เป็นที่ใหม่นะคะที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยได้เห็นมาก่อนนี่ก็คือทางเข้าของเราที่มินเคยบอกเอาไว้ก่อนหน้านู้นยาวๆนะคะว่าจะเป็นที่สำหรับสร้างบ้านเพิ่มนะคะไม่รู้จะทำเมื่อไหร่นะแต่อันนี้คือวางแผนไปก่อนก็คืออาจจะเป็นสี่หลังที่อยู่ตรงนี้นะคะหลังเล็กๆเผื่อมีใครที่แบบมาที่นี่แล้วอยากพักผ่อนก็สามารถมาพักผ่อนที่นี่ได้นะคะมินจะพาทุกคนนะคะไปดูชายหาดกันไปดูกันค่ะคือวันก่อนนะคะทุกคนคือมินอะเพิ่งจะไปขุดมาซึ่งก็ขุดมาได้สักพักนึงแล้วแหละประมาณ 2-3 อาทิตย์ได้แล้วนะคะดินของเราก็เริ่มจะเซตตัวเซสเลย ตอนที่ขุดค่อนข้างไล่ระดับของดินให้ดินเนี่ยมีการ slope ลงไปให้มันคล้ายๆกับชายหาดนั่นเองนะทุกคนและที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะตรงแถบเนี้ยเดี๋ยวมินจะลงทรายนะคะทรายทั่วตรงนี้เลยนะทุกคนตอนเนี้ยคือมีปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยแหละนะในแผ่นหัวตอนนี้นะคือน้ำก็ค่อยๆมาถึงระดับตรงนู้นแล้วก็ใส่ตรงเนี้ยคือก็จะจำลองให้เป็นทะเลเทียมนั่นเองนะแล้วมินก็จะลงต้นมะพร้าวเนี่ยอยู่ริมด้านนู้นนะคะประมาณสัก3ต้นแล้วก็ตรงนู้นอีก3ต้นนี่ก็คือโปรเจกต์ของเราอีกโปรเจกต์หนึ่งที่อยากให้ทุกคนเนี่ยใจเย็นๆนั่นก็คือน้ำนั่นเองค่ะที่มินพูดค้างเอาไว้ตอนนี้นะคะมินกำลังดูเรื่องน้ำอยู่ทุกคนจะเห็นเสาอยู่ตรงกลางนู่นนั่นคือเสาสีดำที่มินได้ปักเอาไว้เป็นเสาที่วัดระดับน้ำนะคะจะได้ดูว่าระดับน้ำประมาณเท่าไหร่คือตอนนี้อยู่ในช่วงทดลองมินอยากรู้มากเลยนะคะว่าบ่อเราเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องน้ำหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมินจะต้องขอการทดลองน้ำอยู่ประมาณ1 ปีเท่านั้นนะ <laughs> ครบฤดูเลยนะคะแต่ละฤดูเนี่ยน้ำจะเป็นยังไงบ้างประเด็นก็คือว่าน้ำของเรายังไม่มีเข้ามาคือวันก่อนพอดีเขาทำนาอยู่ข้างๆตอนที่กำลังขุดขึ้นน่ะน้ำก็จะไหลผ่านดินได้แต่ตอนเนี้ยคือดินเซ็ตตัวคือแข็งหมดแล้วน้ำไม่สามารถที่จะเข้ามาได้อีกแล้วนะคะอยากรู้ว่าน้ำเนี่ยจะลดไหมถ้าน้ำลดเดี๋ยวจะหาวิธีว่าจะต้องทำยังไงให้น้ำเข้าหรือถ้าน้ำปริมาณที่มากไปทำยังไงให้น้ำออกแต่ทีนี้คิดในหัวอยู่แล้วว่าถ้าน้ำเยอะเกินไปอาจจะต้องดูดขึ้นมาเอามาใช้ในฟาร์มของเราคืออาจจะมาลดน้ำทำความสะอาดเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะส่วนเรื่องน้ำลดคือมินดูจากบ่อข้างๆที่เขาเคยขุดเป็นบ่อน้ำเนี่ยน้ำเขาไม่เคยลดเลยนะคะทุกคนเหมือนจะเก็บกักน้ำได้แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราทดลองในฟาร์มของเราก่อนดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นฟาร์มของเราในบ่อน้ำเนี่ยมินขอใช้เวลา1 ปีนะคะในการดูผลสรุปนะคะว่าน้ำสามารถที่จะกักขังได้หรือเปล่าและน้ำเป็นน้ำแบบไหนนะคะก่อนหน้านี้มินได้โรยปูนขาวทั่วบ่อเลยเป็นการปรับสภาพของดินดินที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยจะมีความเป็นกรดเพราะฉะนั้นก็มีการปรับดินอะไรประมาณนี้จะค่อนข้างละเอียดนิดนึงเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะคะแต่ตอนนี้คือโปรเจกต์ของเราคือด้านนี้คือชายหาดค่ะ ที่มินยืนอยู่ตอนนี้นะทุกคนก็คือชายหาดนะคะเดี๋ยวมินจะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆนะระวังดีๆนะคะเพราะว่าบางส่วนเนี่ยดินมันนิ่มเพราะว่ายังมีน้ำขังอยู่นะคะมินจะลงทรายนะคะวางเตียงด้วยดีไหมตากล้อง <laughs> แต่ยังไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่าเราจะเพิ่งคาดหวังในตัวมินมากนะใจเย็นๆนะขอทดลองก่อนได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะเดี๋ยวทุกคน <laughs> ลองดูนะคะเดี๋ยวมินจะกดกล้องให้ต่ำคือเหมือนกับทุกคนค่อยๆย่อตัวลงนะเรามาดูว่าความลาบความ slope ของเขาเนี่ยมันเป็นอย่างที่ทุกคนได้เห็นในกล้องหรือเปล่ามาค่อยๆนั่งลงกันค่ะ <laughs> ทุกคนนั่งลง <laughs> ทุกคนดูเห็นไหมมันก็จะค่อนข้าง slope ลงไปอย่างนี้แล้วเราก็จะเห็นบ่อน้ำอันใหญ่อยู่ตรงนู้นนะคะจริงๆเดิมเนี่ยตั้งใจจะทำบ่อน้ำให้ลึกนะแต่ไปๆมาๆเนี่ยเราทำแบบไม่ลึกไปก่อนนะคะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะได้บ่อที่ลึกกว่านี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงตอนนี้มินอยากได้บ่อที่ค่อนข้างพอดีไม่ลึกมากนะคะโอเคปะเดี๋ยวลุกไปที่อื่นกันยืนค่ะทุกคนยืน ปะ อ่ะแล้วตรงนี้นะคะทุกคนก็จะเห็นว่ามีดินที่แบบยื่นออกมาขนาดนี้นะ ลองทายดูว่ามีจะทำอะไร ยังนึกไม่ออกแต่ว่าทำไว้ก่อน <laughs> ก็ถ้าดูเนี่ยถ้าทำเป็นน้ำตกก็ได้ก็ดีนะก็สวยนะแต่ว่ายังนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรนะคะก็อาจจะทำเป็นน้ำตกก็ได้ข้างบนอาจจะเป็นที่นั่งดูชมน้ำตกข้างบนแล้วด้านข้างก็อาจจะเป็นน้ำที่ไหลลงมาให้มีการเคลื่อนไหวของน้ำลงบ่อนะคะ ไปดูที่อื่นกันค่ะและนี่นะคะมินก็มาอยู่ใกล้ๆกับหนองน้ำ <laughs> ทะเลของเรานะทุกคนดูสิน้ำใสมากเลยนะคือถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับสภาพดินเนี่ยน้ำก็จะมีความเป็นกรดมันจะดูเป็นเหมือนสีแบบสีสนิมอะค่ะแต่ทีนี้เราโรยปูนขาวไปแล้วเนี่ยน้ำก็จะเกิดตกตะกอนขึ้นมานะคะทำให้น้ำใสขึ้นมาทันทีเลยดูสวยมากเลยแล้วน้ำเขาก็จะวิ่งอยู่ตลอดเลยนะยังน้อยๆใช่ไหมเพราะเมื่อวานเนี่ยฝนตกค่ะน้ำก็เลยขึ้นมาเรายังไม่ได้ทดลองเอาน้ำเข้านะทุกคนเดี๋ยวมินขอทดลองทำไปก่อนนะคะให้ดูก่อนน้ำใสมากเลย ทุกคนอาจจะเห็นว่าพื้นบ้านของเราก่อนหน้านี้มีหญ้าอย่างสวยงามเขียวชอุ่มเลยนะคะอยากบอกว่า <laughs> แดดแรงมากเลยค่ะหญ้าตายเลย <laughs> เดี๋ยวมาปูกันใหม่นะคะมาที่มินบอกว่าทะเลสาบนะคะทะเลสาบเราอยู่ด้านนี้ค่ะทุกคน คือถ้าเรามองลงมาจากบ้านเนี่ยนะที่อยู่ด้านนี้คือด้านที่กักน้ำนั่นเองนะคะทุกคนตรงเนี้ยเราจะมองเห็นเป็นทะเลสาบแต่ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ด้านนู้นนะคะมันจะเป็นชายหาด ชายหาดเทียมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมินถึงได้บอกไงว่า 2 in 1 เลยแต่ว่าไม่รู้ว่าความเป็นจริงเนี่ย <laughs> จะเป็นได้มากน้อยแค่ไหนนะคะไงก็ขอเวลามินในการทำเกี่ยวกับเรื่องบ่อน้ำกับน้ำไปก่อนละกันนะส่วนด้านหลังตรงนี้อันนี้อีกโปรเจกต์ถัดไปนะคะเฟสนี้นะคะมินอยากจะบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบประจนไปเลย <laughs> ชอบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติประจนภัยอะไรอย่างนี้นะด้านนี้นะแต่ว่าเป็นโปรเจกต์อีกยาวหน่อยละกันนะค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะและนี่นะคะอัปเดตให้กับทุกคนนะคะได้เห็นกันนะว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างและคืบหน้าไปถึงไหนบ่อน้ำของเราก็กลายเป็นบ่อชายหาดและบ่อทะเลสาบนั่นเองนะถ้าใครนะคะต้องการให้มินทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์กันได้นะหรืออยากจะให้มินแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรก็นะรีบเข้ามาคอมเมนต์กันเลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมินต้องขอลาไปก่อนแล้วใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งไปก่อนค่ะไปแล้วบ๊ายบาย